เอาละครับเพื่อนๆมาแล้วครับผม นี่ นี่ไงเครื่องเทศ ซอยจุของผม มามาหั่นผักกันครับ หั่นผักกัน โอ้
ฟ้าต้นหอมสิบบาทที่ได้ไร
ยังว่าข่อยยังตกใจอยู่คือให้หลายแท้โอ้ ตอนแรกนึกว่าสี่สิบได้ยินมาสี่สิบ สิบบาทเพิ่นว่า ผู้สาวเข้ามาว่าสิบบาทพี่เอ้ยยี่สิบบาท
ผักก็ต้องผักชีก็ต้องหั่นนะ
ไม่เดี๋ยวพ่อได้หั่นซื่อ ไม่ยาก
ใส่ข้าวก่อน
ใส่ข้าว ต้นหอมซ้ำนี้เนาะ <laughs> จัดจวด หั่นใส่แจ่วครับพี่น้อง
ซื้อช่องยังช่องช่องคอนเทนต์เปิด
<laughs> อันนี้ซ่องสมปี
คอนเทนต์
นี่ละต้นเด่น
คอนเทนต์ฝืดชาแนล
บัว หั่นใส่แจ่วหั่นจังไงตัว ปน ปนบ้านๆนะพี่น้องพวนเถอะไอ้บอกก็ไป คนไทยเขารู้จักซอยจุบ่ รู้จักซอยจุไหมครับคนไทย ถ้าไม่รู้จักผมจะทำให้ดู ซอยจุ
มดโนอะไรเดี๋ยวว่าช่อง
เดี๋ยวมันจะเบิดก่อนนะเอา หั่นผักไปซ้ำนี่แหละเบิ้งซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะเดี๋ยวไปทาเบิ้งตอนกินพุ่น จังเป็นตะเบิ้ง แจ่วใส่ซ้ำนี่พอแล้ว
ทุกคนล่ะ
สุกจังไหนผักหั่นบ่ได้ต้มบ่หยัง
มาแป๊บเดียวเอง
มาแป๊บเดียว
มาน้ำห้อน
อ๋อ สูตรใด
บอกกันเนาะเก่า
มาพอชั่วโมงบ่
บ่หานาที
เอ้า มันคือเป็นได้วะ
เอาว่าสูตรเห็นเนี่ย
ฝีมือได้วะ
มา
ลำพ่ออยู่ว่าบ่ถิ่มแล้วเนาะ
มาแบบเร่งด่วนว่าที่ไปโอตายได้แล้วนั่น
<laughs> มาเบิ่งชาเลนจ์นี่ได้แม่เนาะ <laughs> เปิดไพ่น้อยก็เปิดบ่เป็น เอาคือบีบแหวนเป็นวะ
มันก็ลูกคำๆไปน้ำมูลล่ะ
มา <laughs> นี่เนี่ยผู้สาวเนี่ยซื้อให้เขาซื้อได้ถามเขาก่อนนะได้ซื้อของเขา
มีตอนน้อยหลาย
เดี๋ยวสิเฮ็ดมันมันมันเป็นมันสอยแหมก็เลยหั่น หูอยู่ย่างหูอยู่
ใส่เสบักเผา
นี่เด้ข้างล่างนี่เด้
ของแท้เล่นบ่
ของแท้เลย
อีบักเผาพะนะบักฮามึง โอ้พี่บักเผาอีหลีไปเลย เนี่ยฟังเนี่ยจุเนี่ยฟังเนี่ย
ใส่เขาสิปาดไว้มีดอิหยังคือบ่คมแต่ดังข่อยยังคมกว่าอยู่
นี่นี่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เอาคือบ่โอ้ย
เอาฟังนี่จุเด้อฟังนี่ย่าง
ใส่ฟังได้อยู่
ฟังนี่จุนี่
โอเค นั่นล่ะของแท้ แม่เออเบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่ของแท้ของหันจังได
อุ้ย
วันเครื่องสไลด์เบิ่งโลดว้ายของแท้ เห็นจังซี่ก็เฮ็ดแนวกินเป็นอยู่เด้อครับผู้ใดอยากเอาเป็นผัวมาเอาแน่เด้อ <laughs> โสดครับโสด วันเครื่องสไลด์พุ่นล่ะ นี่หั่นย่างไว้หั่นแนวนี้ เห็นบ่นี่ นี่ นี่
กำลังทำกำลังไม่ได้ย่าง
อืม ย่าง จุ อันนี้หั่นซอยจุครับผม นี่ซอยจุ ซอยจุนี่อ่ะสิ้นซ้ำเนี่ยประมาณซอยจุของแท้เขา
โอ้
เอ้ามันยังเป็นแซ่บยามกินนี่เพื่อนๆนี่ครับอันนี้ซอยจุครับผม หั่นตอนจุตอนจุว่านี่ครับผมตอนจุนี่สิว่านี่ อืมของแท้ต้องสิเอาไหมดูเอาข้าวมังหันไหมดู คมยังไงก่อน
ผมจนยางเด้า
เบย ว่าหันสิว่าไอ้โอ๊ตเลี้ยงนะ <laughs> กินพวกนี้ กินมาพูดละร้อย โอ้ระดับเสียอีหยังวะ เอาผักแล้วลูกพี่ นี่ครับเพื่อนๆ signature ของงานเลย <laughs> จุซอยจุซอยจุเฮ็ดไงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่ซอยจุ เฮ็ดซอยจุแบบห้าๆไหม ทำเป็นบ่
เจ้าเย็น
ห้าว่าแฟนมันดอกเมื่อกี้ได้อยู่เนาะ อันนี้แจ่วใส่น้ำแข็งเขาเอิ้นแจ่วหยังก่อน
เจ้าเย็น
เอาคือได้ยินแต่แจ่วห่อน
ที่ร้อยเอ็ดเจ้านี่เจ้า
เขาเขาสิหั่นเนื้อให้ก็ให้ก่อน
อืม
อย่ามันมีแนวลง
มันมีคอนเทนต์อะไร เหนียวตัวนี้
สวัสดีสวัสดีไปจวดเนาะ มาพี่น้องซอยจุกับบ่าวจิ๋ว
นะครับแซ่บๆมันครับ
ใช่นี่ตอนโคโลเคเลนี่ไง
อืม
ผู้บ่าวสั่งท่องครับ
เนื้อเสือครับ
อืม กัดกัดบักแตงแซ่บๆไหมล่ะกัด หืม
อืม
จิ๋วหกสูงครับจิ๋วหกสูง
จิ๋วหกศูนย์อย่าบอกเขาสิรู้เขาสิรู้ เป็นไงเขาท้าบ่
สุดยอดครับ
นี่เห็นมักย่องแรงพันหอนหักใส่อยู่นี่ไหม
เคยหันออกแล้ว บอกทั่วเลย ว่ามันเบาเท่าดิ ใช่ปะ
กลับ คำบอก ส่งไป
มาพี่น้อง หืม
ครับ
วิธีคนดัง
อืม
บักแตงครับ
อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะ
มาครับมาครับ กับเบาจิ๋วครับ
หืม
หื
เป็นไง
ม กลมกล่อม
ผมก็เหมือนว่า บ่าวแพนมากินที่เหรอบ่าวแพน
น้ำเบิดน้ำเบิด
ซอยจุ มามา อืม
หมดโลก
มัน มันเหลืออีกสามนาทีแล้วมา
เผาแท้วะ
เอาเถอะเอาที่ไอ้วัด
ที่มึงซื้อดอก
หากินยากครับเมนูนี้
ตลาดไหน
เจียวเย็นครับสูตรสูตรใดสูตรโอ๊ตร้อยเอ็ด
จุดใด แก้วใส่น้ำแข็ง ดูดร้อยเอ็ด
ป๊าบหยาบพักเก่ง
ฮ้อนเอาครับมื้อนี้
เป็นไงฝนนี่ตกบ่วางเลย
ฝนสิตก
กัดบักแตงให้บ่ายกันนะ
มันบ่เห็นโอ้เสียงแตงบ่เอฟเฟกต์บ่
รุ่นต้องมีไหม
เดี๋ยวก็ซื้อแล้วเดี๋ยวสิซื้อแล้ว พี่น้อง บ่ต้องบ่ต้องขยับไปวัดคอยหามันเอง คนมันมีวาสนาบ่กินนี่
เพราะว่าเขาบ่กินอยู่แล้ว
ก็บ่กินอยู่แล้ว บ่เงินไปเล่นไฮโลเบิดก็บ่ได้กินนี่
อาหารเสือครับอาหารเสือ
บ่ แป้งนี่มาบ่ เอออยู่กินบ่
กินแล้ว โอ้ยิ้มวันนี่
บ่
ไอ้กล้อง
สุดยอดอีหลีเนี่ยเสือ
เอ้า เอาเก้าอี้ข่อยไปใส่ เดี๋ยวกินนี่กันเดี๋ยวเมีย
ครับบ่
สุดยอดเลยบ่าวจิ๋ว
สุดยอดครับ นี่แหละครับเลิกงานมากกับ
อืมนี่แหละของแท้
กินอย่างที่ครับ
หัวคงกินกินงัว
อืม
แต่ข้าวมา
โซโล่เลยบ่าวจิ๋ว
พอแล้ว
พอแล้ววะ
อืม
เอาพอแล้วเด้อบัดนี้
จังซั่นล่ะครับ
อ่ะทั้งเดียวครับเดี๋ยวเมนูหน้าจะไปกินหยังเดี๋ยวทายเบิ่งเนาะ
ครับผม
เฮ็ดหยังกินเมนูหน้า
ลาบเท้าครับ
ลาบเท้า
แม่นครับ
ลาบเทาคืออะไรภาษาไทย
ลาบขีตะลึน
งุ้มบวย อืมไปพี่น้องบ๊ายบาย
ไปครับ แซ่บ